สวัสดีจ้าพี่น้องโอ้ยอันซ่อนดอกไม้อีกแล้วจ้ะ <laughs> บางทีล่ะ พี่น้องก็ เข้าใจว่าเป็นขี้เหล็กเนาะจ้ะแต่อันนี้เพิ่นเป็นขี้เหล็ก แบบ บ่นิยมรับประทานกัน เพิ่นมีชื่อว่า เอ่อ ขี้เหล็กอเมริกันเพิ่นว่า แต่ว่าสำหรับคนเว้านี่ก็เอิ้นขี้เหล็กฝรั่งอย่างเดียวเนาะจ้ะ <laughs> แต่ที่จริงแล้ว ชื่อของเพิ่นเนาะจ้ะ ชื่อของเพิ่นก็ไพเราะเพราะพริ้งขนาดเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ รูปก็งามนามก็เพราะมีนามว่าสุวรรณพฤกษ์พี่น้อง คล้ายๆกับดอกคูณเนาะเพิ่นก็เลยเอามาตั้ง เพิ่นคือคือสิอยู่ในสายพันธุ์เดียวกันเนาะจ้ะ เพิ่นก็เอามาตั้งให้ คล้องจองก็ดอกคูณเนาะจ้ะดอกคูณกะ ราชพฤกษ์ อืม อันนี้สุวรรณพฤกษ์จ้ะพี่น้อง งามงาม เห็นก็อดถ่ายอดชื่นชมไม่ได้จ้ะ ทุกปีจะถ่ายดอกเฉยๆปีนี้ ก็ไปเสาะหาสรรพคุณมาเล่าให้ พี่ให้น้องฟังอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ ดูใกล้ๆชัดๆ สวยงามมากเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่สุธิชาเนาะจ้ะ สรรพคุณเพิ่นนี่จ้ะพี่น้องด้านสมุนไพรเนาะ นี่ต้นเพิ่น กะบ่ใหญ่บ่หน่อย <coughs> คือเพิ่นกะบ่สูงใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ เป็นพุ่มเหมาะสำหรับเป็นไม้ประดับ ปลูกเป็นไม้ประดับให้ร่มให้เงาจ้ะแล้วก็เป็นไม้มงคลก็คือสุวรรณพฤกษ์ก็คือ เหลืองดังทองเนาะค่ะต้นไม้เหลืองดังทอง คือสุวรรณ กะ สรรพคุณเพิ่นกะเพิ่นว่าใบ ก้านใบเพิ่นว่า เอ่อ นำมาต้มอบ ไอน้ำ แก้โรคตัวเหลืองแก้โรคดีซ่านจ้ะพี่น้อง แล้วก็ยังเป็นยา เอ่อ รักษา ผดผื่นใส่ใบของเพิ่นด้วยจ้ะ เอามาคั่นแล้วก็ทาบริเวณผิวที่เป็นคันเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ยังใช้ เป็นยา ถ่ายเสมหะ ใส่ใบกับดอกเพิ่นจ้ะ เป็นยาขับเสมหะเนาะจ้ะ ใบกับดอกเพิ่นก็มีสรรพคุณเป็นยาระบายจ้ะ แล้วก็เป็นยาอ่า ขับฤดูของสตรีเนาะจ้ะ นอกจากนั้นก็ยังเป็น ยาไอ ทำให้เส้นเอ็นอ่อนเพิ่นว่าแก้ปวดแก้เมื่อย เออรากของเพิ่นก็นำมา ตุน กับเต้าหู้เพิ่นว่ารากของเพิ่นนี่ให้สิขุดได้เนาะ ต้น <laughs> แต่ว่าสมัยก่อนๆเขาก็อาจจะใส่เพราะว่าเป็นถาเป็นต้นหน่อยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เอามาตุนมาไอ้กับอันนี้ส่วนมากจะเป็นคนจีนเนาะจ้ะเอามาตุนกับเต้าหู้แก้ปวดแก้เมื่อย ปวดตามเส้นตามเอ็นตามคอตามกระดูกเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สามารถเอามา เป็นยาสมุนไพรดีเลิศได้เลยจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ดอกเพิ่นอ่อนซ่อน แต่สำหรับสมุนไพรทุกชนิดได้จ้ะพี่น้องก็คือเก่าละจ้ะ ถ้าจะใส่ก็ต้องปรึกษาแพทย์แผนไทยแผนโบราณ แล้วก็ศึกษาผู้รู้หมอยาประจำบ้านเนาะจ้ะ ทางช่องก็นำเนื้อหาสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้ะ มักกะชอบกะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Nan Ubon ในเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปกับความสวยงามนี่เนาะจ้ะ ของดอกสุวรรณพฤกษ์หรือว่า ขี้เหล็กอเมริกันจ้ะพี่น้องจ้า พอกันไหมคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ